สวัสดีค่ะ วันนี้เออมาใส่บาตรประจำเดือนที่วัดเครือวัลย์นะคะ วัดนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่ แล้ว ตระกูลปู่ย่าตายายก็มาตั้งแต่ สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ อพอมายุคปัจจุบันก็คือเจ้าพระคุณสมเด็จท่านมา ดูแลรักษาการเป็นเจ้าวาดที่วัดเครือวัลย์ก็ดำริให้มีการตักบาตรทุกต้นเดือน ของของของวัดนะคะ พระก็มาจากทางวัดโมลีซึ่งเป็นวัดที่เรียน ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย รูปเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ศรัทธาได้ดูแลทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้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 สืบต่อไปจนถึงห้า ห้าพันปี ก็เชิญมาร่วมใส่บาตรด้วยกันอขอ บอกว่าเป็นพวกข้าวของอาหารแห้งนะคะเป็นน้ำมงน้ำมันเครื่องเขียนอะไรก็ได้ค่ะ รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ประทับใจที่ได้เห็นพระสงฆ์ เดินเป็นแถวทำให้เรารู้สึกทุกครั้งที่มามีความสุขแล้วก็เกิดปิติ ก็เลยได้มาพร้อมกับน้องกับหลานแล้วก็ น้องก็ได้กลับไปอีกท่านหนึ่งกับเพื่อนๆที่ได้ชวนมาค่ะขอบคุณค่ะ